สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีกรกฎทุกๆท่าน คลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎ ซึ่งเป็นดวงครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชาวราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคม โดยคำทำนายนี้นะคะจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ ซึ่งการทำนายดวงครั้งนี้เป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีกรกฎเท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎครึ่งปีหลังนี้นะคะ จากนี้ต่อไปก็ถือว่าดวงชะตาของคุณจะกลับมาดีอีกครั้งแล้วนะคะ แล้วก็จะดีต่อเนื่องนะคะ ยาวๆไปจนถึงสิ้นปี ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการงานของคุณกลับมาโคจรอยู่ในตำแหน่งที่เข้มแข็งนะคะ และอีกทั้งดาวมฤตยูก็ได้ย้ายออกจากเรือนการงานของคุณไปแล้วนะคะ เมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม ก็ทำให้ความเครียดความกดดันของคุณลดน้อยลง จากนี้ต่อไปคุณก็จะได้เป็นตัวของตัวเองนะคะ คุณก็จะไปเจอช่องทางการทำงานที่เหมาะกับตัวคุณ จะทำให้คุณมีความชัดเจนมากขึ้น คุณจะได้รู้ตัวเองว่าอยากทำอะไร ครึ่งปีหลังจากนี้ไปนะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน บางคนก็อาจจะได้เปลี่ยนอาชีพไปเลย และทุกๆการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะคะ จะส่งผลที่ดีกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมา พองานของเราดีขึ้นมั่นคงขึ้นนะคะ ก็จะส่งผลให้รายได้ของคุณเพิ่มมากขึ้นด้วย ส่วนด้านการเงินนะคะของชาวลัคนาราศีกรกฎ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมเป็นต้นไป ดาวการเงินนะคะจะโคจรเข้ามาทับลัคนาราศีเกิดของคุณ ก็ถึงเวลาของคุณแล้วนะคะ เรียกได้ว่าเงินจะเข้ามาหาคุณเรื่อยๆ จะเป็นจังหวะที่คุณจะมีรายได้เข้ามา ในเดือนสิงหาคมและในเดือนกันยายน ดาวการเงินก็จะโคจรเข้มแข็ง มีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดี ก็ยิ่งส่งผลนะคะ ให้ชาวลัคนาราศีกรกฎคุณจะหาเงินได้ง่ายมากขึ้น และคุณก็จะมีความมั่นคงทางการเงินด้วย ช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนลาภะนะคะ ก็จะย้ายมาโคจรทับลัคนาราศีเกิดของคุณ แล้วก็มีมาตรฐานทางดวงดาวที่เรียกว่าราชาโชค หลายคนนะคะ คุณจะมีโอกาสร่ำรวยเป็นเศรษฐี เมื่อการงานดีขึ้น การเงินก็จะหลั่งไหลเข้ามา โชคลาภก็มีเข้ามาเช่นกัน ดังนั้นก็ถือว่าดวงดาวนะคะ ยังโคจรอยู่ในทิศทางที่ดี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชื่อเสียงความสำเร็จ แต่ถ้าพูดถึงความรักของชาวลัคนาราศีกรกฎแล้วนะคะ คุณจะยังมีความทุกข์ใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อยู่ เพราะว่าดาวเสาร์นะคะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิดาวคู่ครองของคุณ ตอนนี้กำลังโคจรถอยหลังอยู่นะคะ ไปจนถึงช่วงเดือนตุลาคม ดังนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ ในอนาคตก็อยากให้ชาวลัคนาราศีกรกฎเผื่อใจเอาไว้บ้างนะคะ กับเรื่องของความผิดหวัง โดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับคนที่เรารักเขาอาจจะไม่เป็นไปแบบที่เราคิดก็ได้ ดาวเสาร์นะคะ โคจรมาเล็งลัคนามันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย ข้อดีก็คือด้วยมาตรฐานทางดวงดาวที่เป็นเกษตราธิบดี ก็ย่อมที่จะทำให้คุณนะคะ จะได้คู่ครอง ได้หุ้นส่วนที่มั่นคง หลายคนจะเจอคู่ที่ดีนะคะ ถ้าคู่ของเราเป็นคนที่ดีคนที่ใช่อยู่แล้ว ถือว่าปีนี้นะคะ จะเป็นปีที่ช่วยกันทำมาหากิน สร้างหลักสร้างฐานใช้ชีวิตร่วมกัน แต่หากถ้าคนที่เราคบอยู่ไม่ใช่คนของเราไม่ใช่คนที่หวังดีจริงๆนะคะ ดาวเสาร์เป็นพินทุบาทก็จะทำให้เราทุกข์ใจเสียใจ การที่ดาวเสาร์โคจรเล็งลัคนาแล้วก็ยังถอยหลังอยู่นะคะ ก็ยิ่งส่งผลให้คุณกลายเป็นคนที่คิดมากคิดเยอะ ดังนั้นนะคะ หากใครที่กำลังมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของความรัก คุณเองต้องกล้าตัดสินใจนะคะ ว่าจะเอายังไงต่อไปด้วย แต่อย่างน้อยนะคะ ดาวพฤหัสที่โคจรเป็นสุภาแก่ดวงชะตา ก็ยังส่งโอกาสดีๆให้คุณอยู่เสมอนะคะ มีคนพร้อมที่จะให้โอกาสแล้วก็สนับสนุนคุณ ดาวการเงินทับตัว ดาวโชคลาภทับตัวนะคะ ยังไงคุณก็โดดเด่นในเรื่องของโชคลาภแล้วก็การเงิน ดังนั้นนะคะ ถ้าเราตัดเรื่องความรักตัดเรื่องคู่ครองออกไป ก็เรียกได้ว่าคุณจะมีความก้าวหน้าความสำเร็จอยู่ในระดับที่น่าพอใจในช่วงครึ่งปีหลังอย่างแน่นอน โดยสรุปภาพรวมดวงชะตาในช่วงครึ่งปีหลังของชาวลัคนาราศีกรกฎ ดวงการงานและการเงินมั่นคง มีโชคลาภเข้ามา หลายๆคนก็มีโอกาสจะได้เปลี่ยนแปลงในชีวิตในทิศทางที่ดีขึ้น จะได้ตั้งหลักตั้งตัวสร้างฐานะให้กับตัวเอง ถือว่าเป็นจังหวะแห่งโอกาสและความสำเร็จ แต่ทุกการเริ่มต้นนะคะ มันก็ต้องมีอุปสรรคเข้ามา ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ อดทนมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็เลือกแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงชะตาครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของชาวราศีกรกฎ และฝากติดตามดวงรายเดือนของชาวราศีกรกฎในทุกๆเดือนกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟัง และฝากติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ